สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone. Hei hei, moikka.
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องดราม่านิดหน่อยอะค่ะ เกี่ยวกับวิดีโอ คลิปวิดีโอของลูกสาวค่ะ ที่ทำลงไปประมาณ สองสาม วิดีโอ ก็คือแม่เขามาเจอแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ชอบ ไม่อยากให้ลูกสาวไปถ่ายลง YouTube ค่ะ เพราะว่าห่วงเรื่องความปลอดภัยของเด็กค่ะ เหมือนกับเขาไม่ชอบค่ะ ก็คือโดย โดยปกติแล้วเขาจะมีสิทธิ์ปกครองเด็กครึ่งต่อครึ่งค่ะ สามีของเราก็ปกครอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แม่เขาก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่กับแม่ค่ะ เด็กจะอาศัยอยู่กับแม่ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าไม่ชอบนะ เห็นถ่ายรูปหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่ชอบให้โพสต์ เพราะว่าอาจจะห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยอะค่ะ ก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่า ก็คือจะไม่ถ่ายรูป ไม่ถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอให้เห็นหน้าเต็มของลูกๆนะคะ ลูกสาว ก็คือจะเลี่ยง ถ้าเลี่ยงได้ก็คือจะเลี่ยงค่ะ เพราะไม่อยากให้มีปัญหา ก็ยังเคารพในการปกครองของแม่เขาอยู่ค่ะ แต่แฟนก็บอกว่าเธอก็ถ่ายได้นะ ถ่ายเห็นแค่ด้านหลังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ กิจกรรมต่างๆที่เราทำร่วมกันเห็นแค่ด้านหลังหรือว่าไม่ต้องเห็นหน้าโดยตรง เพราะแฟนก็เล่าบอกว่ากฎหมายที่นี่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้น เขาแค่บอกว่าถ้าเกิดเราไปถ่ายวิดีโอในสถานที่สถานที่สาธารณะหรือ Public ถ้าเกิดเราถ่ายไปเห็นเห็นคนหรือว่าใบหน้าคนก็ไม่เป็นไร เพราะมันเป็นสถานที่สาธารณะ แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายเหมือนว่าเราไม่รู้จักเขา เราถ่ายไปแล้วก็ถ่ายแบบเจาะจงหรือว่าติดตามเขาไป อันนั้นนะคะ เป็นอันตราย แฟนก็บอกว่าเราก็ถ่ายได้ กิจกรรมต่างๆก็ถ่ายได้ แต่ว่าไม่ต้องให้เห็นหน้าชัดเจนค่ะ เดี๋ยวมีปัญหากัน คือโดยปกติแล้วอะค่ะ แฟนเก่าของของสามีค่ะ คือเขาไม่ค่อยชอบถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอค่ะ เขาเป็นคนขี้อาย เขาน่าจะอืมเหมือนกับเอาความรู้สึกของตัวเองค่ะมามาร่วมด้วย เพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้ลูกต้องแบบไปโชว์หรือว่าถ่ายวิดีโอลงสาธารณะ Public Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะไม่ชอบค่ะ ก็เลยก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ ก็จะถ่ายตัวตัวเองตัวเมย์เองแล้วก็แฟนนะคะ กิจกรรมต่างๆที่เราทำ แต่ว่าวันไหนอาทิตย์ไหนที่ลูกสาวมาหาก็จะถ่ายบ้างนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่เยอะค่ะ ก็เดี๋ยวเขามาเห็นก็อาจจะมีเรื่องกันนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะถ่ายเราก็ถามลูกสาวก่อนนะคะว่าเนี่ยเราทำวิดีโอนะอยากมาร่วมด้วยไหม เขาก็บอกว่าโอเคชอบชอบอยากถ่ายด้วย สังเกตไหมคะ ลูกสาวคนโตน้องอแมนดาเขาชอบมาก คนนี้เขาจะกล้าแสดงออกแล้วก็ชอบเอ่อถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ พอเห็นเราถือกล้องหรือว่าจะถ่ายรูปเขาอะเขาจะมี reaction แบบพูดหรือว่า ทำ ทำสีหน้าหรือว่าท่าทางที่แบบสนุกมาก แต่ว่าคนเล็กไม่เท่าไหร่ค่ะ คนเล็กอาจจะขี้อายนิดหน่อยไม่ค่อยพูด แต่คนโตนี่แบบ น่ารัก <laughs> น่ารักเห็นแล้วเราอยากถ่ายรูปอยากแบบ เก็บบรรยากาศช่วงที่เราโมเมนต์ที่เรามีความสุขด้วยกันให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนยังติดตามคลิปแล้วก็ คลิปต่างๆของพวกเรานะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหนีหายจากกันนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้ก่อนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศลบสามองศาค่ะ มีแดดนิดหน่อยอะค่ะเมื่อเช้า แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดยังอึมครึม ท้องฟ้ายังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่อะค่ะ ก็มาทักทายบอกกล่าวข่าวคราวนะคะเพื่อนๆคะ ค่ะพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆแฟนหยุดค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ปาร์ตี้ส้มตำกับพี่คนไทยที่เฮลซิงกิกันนะคะ น่าจะขับรถจากบ้านประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ไปเฮลซิงกิกันนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอหน้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะมาบอกกล่าวข่าวที่จะไม่ไม่ทำคลิปเด็กลูกสาวอีกนะคะ ค่ะก็จะลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ให้มีแรงที่จะใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ คิดถึงบ้านเลยมากๆเลยค่ะ คิดถึงพูดแล้วจะร้องไห้คิดถึงบ้าน แต่ก็เราก็ต้องอดทนเพราะว่าเราย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก็เหมือนที่นี่เป็นครอบครัวเรา ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าช่วงไหนก็จะกลับไป เที่ยวนะคะ กลับไปหาพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวที่เมืองไทยค่ะ ลากันไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ May and Tuomas in Finland ค่ะ สวัสดีค่ะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ